ร่างกายของคนเรา ก็ประหนึ่งโลก ดวงอาทิตย์ ดาวเสาร์ ดาวอังคาร ดวงจันทร์ ดวงดาว เพราะฉะนั้นแล้ว การไร้ซึ่ง อนาโตมี หรือการไร้ซึ่งร่างกาย ก็ปราศจากสิ่งใดๆ เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งใดๆที่มีตัวมีตน เป็นวัตถุสิ่งของสัมผัสได้ หรือที่เรียกว่าสสาร เป็นสิ่งสำคัญ